เกี่ยวข้าวนะจ๊ะ ตอนนี้รถมาสองคันเลยจ้า เกี่ยวตอนกลางคืนเลย จ่ายเงินเลยไหม ให้ผู้ใหญ่แวะเอาเลยไหม อุ้ย เราเล็มขอบไปอีกอ่ะ
ครับ ครับ
แล้วหลบไม้คือระวังหน่อย
นี่ละเขาเห็นที่ละ
แล้วหลบหลัง
เขาก็เล็ม นี่ละเขาเล็มขอบ
นี่เกี่ยวเสร็จแล้วนะจ๊ะ ก็กำลังจะไปเทข้าว นี่จ้ะ เป็นท่านผู้ใหญ่บ้าน เป็นเจ้าของรถเกี่ยวข้าว ใจดีมากเลยจ้ะ มาเกี่ยวให้ตอนคืนเนาะ ข้าวร่มมากเลย เดี๋ยวเราไปดูกันเลยจ้ะ ตอนเทข้าวจ้า กำลังจะเทแล้วจ้ะ
กำลังจะถึง
กำลังจะเท เทใส่รถแล้วเดี๋ยวเขาเทใส่รถ เทใส่รถแล้วเขาก็ไปดั้มลงที่ตากไง เนี่ยดูดิ ตากบ้านย่าขิง ก็นี่ไง ก็ดูนี่ไง เห็นไหม เขาเทใส่รถ เดี๋ยวเทใส่รถเสร็จแล้วอาก็กลับ มันจะมีสัญญาณบอกไงว่า เออ ข้าวเต็มอุ้มแล้วนะ มันก็จะมีเสียงติ๊ดติ๊ดของมัน จะมีระดับแบบบอกของมันอัตโนมัติเลยนะ แล้วทีนี้พอเนี่ย เขาก็มากางไอ้ตัวเนี่ยขึ้น กางตัวเนี่ยขึ้นแล้วก็หันมาใส่รถ เห็นไหม เนี่ย มันจะเป็นสัญญาณติ๊ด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 ว่า เออ ใกล้หมดแล้วนะเนี่ย เห็นไหม สัญญาณเมื่อกี้ ได้เยอะเหมือนกันนะแม่ ไม่ธรรมดานะเนี่ย อุ้มนึง อันนี้อุ้มนึงไม่ได้จะกี่กระสอบไม่รู้นะ ต้องถามลุงมน เนี่ยเห็นไหม เริ่มมีระดับข้าวพูนขึ้นมาแล้วนะ เห็นนะ เริ่มพูนขึ้นมาละ ลุงมน อุ้มนึงได้กี่กระสอบ
ฮะ
ลุง อุ้มนึงได้ประมาณกี่กระสอบ 30 เหรอ 85 บวก 30 115 ประมาณ 100 นี่ หมดแล้ว เห็นนะ งานยกเก็บละ